พอพาดหัวข้อว่าแจกฟรี ห้าแสน โค้ด WHOSCALL ตำรวจไซเบอร์ชวนลูกปกป้องแม่จากภัยออนไลน์ ซึ่งตรงนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าฟรี ห้าแสน โค้ดจริงไหม ก็อ่านไปเรื่อยๆนะครับ ก็พบว่าเขาให้ redeem code ซึ่งโค้ดตัวนี้นะครับ ที่เขียนว่า WHOSCALL Save Mom เนี่ยฮะ จะต้องไป redeem ที่เว็บไซต์ตัวนี้เท่านั้น ซึ่งเราสามารถใช้งานได้ สอง เดือน เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ที่จะใช้โค้ดสามารถลงได้นะครับ ที่เว็บไซต์นี้สำหรับใครที่ใช้งานผ่าน ไลน์ นะครับ กดลิงก์จาก ไลน์ แล้วกดลิงก์ redeem dot whoscall dot com ผ่าน ไลน์ หลังจากที่กดแล้วจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ จะขึ้นโชว์ว่า your browser is not support แบบนี้นะครับ ไม่สามารถใช้งานได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ copy link ครับ ให้ไปเปิดเบราว์เซอร์ Chrome ได้เลยครับ หลังจากที่เปิด Chrome แล้วนะครับ ให้วางลิงก์ไปได้เลย และให้ลบคำว่าอันนี้ออกไปด้วย ให้เหลือเฉพาะคำว่า redeem dot whoscall dot com หรือถ้าใครจำได้ครับ สามารถพิมพ์คำว่า redeem dot whoscall dot com แบบนี้ได้เลยครับ หลังจากที่ได้แล้วนะครับ ให้ล็อกอินนะครับ ด้วย email address ที่เป็น Google หรือ Facebook ก็ได้ครับ ตัวนี้เชื่อถือได้นะครับ จะต่อนะครับด้วยตัวนี้นะฮะ ตัวหนึ่ง หลังจากนั้นเว็บไซต์จะถามว่าให้ลงชื่อเข้าใช้งานต่อจัดการเลยไหม หลังจากที่ลงทะเบียนเข้าเรียบร้อยแล้ว ให้ใส่โค้ดเข้าไปได้เลย WHOSCALL Save Mom เราจะใส่โค้ดนี้เข้าไปที่ช่องของ Redeem Code นะครับ ที่เป็น Gift Code ใส่เข้าไปได้เลยครับ เป็นตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดนะครับ นะครับ who แล้วก็มี s นะครับ แล้วก็ C A L L WHOSCALL นะครับ เหมือนตัวด้านบนเลย ถ้าใครจำไม่ได้ แล้วก็จากนั้น save mom save S A V E แล้วก็ M O M หลังจากเสร็จแล้วให้กดปุ่ม redeem ด้านล่างครับ หลังจากขึ้นหน้าแบบนี้แล้วให้กดปุ่ม confirm ครับ เมื่อ confirm เรียบร้อยแล้ว แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ และจากนั้นนะครับในแอปพลิเคชัน WHOSCALL ให้ล็อกอินด้วยอีเมลที่เรา redeem โค้ดตัวนี้นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ไปดูแอปพลิเคชัน WHOSCALL นะครับ ที่แอปพลิเคชัน WHOSCALL นะครับ ไปที่มุมล่างขวานะครับ ที่ขึ้นคำว่า Premium กดได้เลย จากนั้นเราจะเห็นว่า หลังจากที่เรา redeem โค้ดแล้วเราจะได้ Premium Basic Plan ซึ่งจะหมดอายุในปี สองพันยี่สิบสี่ เดือน สิบ วันที่ เจ็ด นะครับ ก็คือในอีก สอง เดือนด้าน สอง เดือนข้างหน้าหรือ หกสิบ วันนั่นเอง ขอบคุณครับ ขอบคุณตำรวจไซเบอร์ที่มีแบบนี้มาให้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมลงทะเบียนให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านด้วยนะครับ
เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่ดีเลยในการป้องกันสแปมหรือป้องกันมิจฉาชีพจากคนที่เราไม่รู้จักแล้วก็ไว้ใจไม่ได้นะครับ รีบลงทะเบียนกันไปเลยนะครับ